สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับนะฮะทุกท่านนะมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นแนวทาง รัฐบาลนะฮะก็เนาะ ลงรอยเสร็จแล้วนะครับ ก็วันนี้มาทำรัฐบาลให้นะฮะมาทำรัฐบาลให้ รัฐบาลนะครับ ก็มีเป็น เลขชุดนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มนะฮะแล้วก็ ออมสินนะครับผมนะงวดที่แล้วนะฮะงวดที่แล้วเนี่ยเข้าเป็นเลขธูปนะฮะใครที่อยากได้เลขธูปนะครับ ผมนะก็ คอมเมนต์ไว้นะคอมเมนต์ไว้ยังไงเดี๋ยวผมลงให้นะครับผมนะสักครู่นะ ผมดูให้ เดี๋ยวผมดูให้นะครับนะ สำหรับเลขธูปนะครับผมนะงวดที่แล้วนะใครได้ทำเลขธูปบ้างเอ่ยนะครับ ส่วนสูตรเนี่ยไม่ได้ทำไว้ให้เลยนะฮะสูตรเนี่ยเข้าเหมือนกันนะสำหรับสูตรนะครับเข้า3ตัวนะฮะสูตรนะครับงวดที่แล้วนะฮะ สักครู่เดี๋ยวผมให้ดูเลขธูปนะ เมื่อวานนี้ก็นอย3ตัวแตกไปนะครับ แล้วก็ลาวนะฮะลาวพัฒนาเนี่ยงวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าเด้งๆเลยนะครับบนล่างนะครับผมนะ ยินดีด้วยนะสำหรับท่านใดที่ตามเลขของผมนะครับผมนะเลขลาว นอยก็3ตัวแตกตรงๆนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขธูปกัน เลขธูปเมื่อวานนี้เอ้ยผมยังไม่ได้จุดนะครับงวดนี้นะฮะผมว่าจะจุดให้คืนนี้นะครับผม สักครู่นะครับเลขธูปงวดที่แล้วเนี่ยเข้าอยู่นะฮะทุกท่าน นะครับผม อยู่ไหนเอ่ย สักครู่นะครับ สูตรก็ไม่ได้ทำให้เลยเนาะแต่ถ้าว่างยังไงเดี๋ยวผมทำให้นะสูตรที่เข้า3ตัวนะครับ แล้วก็2ตัวนะ2ตัวเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสูตรที่ เข้า น่าจะเป็นสูตรบนไปเข้าล่างปะ3ชุดเองนะครับ สูตรบนเข้าล่างนะฮะ3ชุดเองที่เข้าอ่ะ2ตัวนะครับ งวดนี้ผมไม่ได้ทำสูตรให้เลยเนาะพ่อเนาะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่ง อันนี้เลขลาว อันไหนเอ่ย พอดีลงอันนั้นเยอะนะครับ ลงคลิปเยอะผมเลยหาไม่ค่อยเจอ สักครู่นะครับสามลัดดาวโจนวันที่1นี่นะครับผมนะ ที่เข้านะครับผมนะ เลขธูปนะฮะอันนี้งวดที่แล้ว7557นะฮะ เลขธูปนะฮะเป็นเลขธูปตะไคร่นะฮะ7557นะครับผม เลขธูปตะไคร่อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะทุกท่านนะงวดที่แล้วนะครับ75นะที่เข้าไปเนาะ75ตรงๆเลยนะครับ ที่เข้าไป นี่ เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวผมจุดให้คืนนี้แหละนะครับ ที่พอดีที่บ้านนะครับ ที่บ้านเนี่ย ต้นไม้เขาล้มนะฮะเขาอาจจะตัดต้นไม้อยู่ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับเสียงรบกวนนะครับผม อาจจะเลื่อยไม้อยู่เนาะทุกท่านเนาะ โอเคนะทุกท่านเดี๋ยวมาดูกันสำหรับเลขรัฐบาลงวดนี้ที่ผมวางไว้ให้นะ ในกลุ่ม VIP นะครับ คุณน้อย อ๋อผมให้เขาแล้วเหรอนะสักครู่นะฮะ พี่น้อยนะครับ เขายังไม่ได้รับเลขเลยเดี๋ยวผมลงเลขให้เขากัน อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเงียบแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับเลขรัฐบาลเดี๋ยวดูให้นะ รัฐบาลงวดนี้นะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับรัฐบาลรบกวนจดกันนิดนึงนะครับผมสำหรับรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะกันยายน 2564 ยังไงก็เอาเป็นข้อมูลเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมนะสำหรับงวดนี้เนี่ยมี 6 ชุดเท่านั้นนะครับสำหรับเจาะแล้วก็เม็ดเดียวอีก 1 ชุดนะครับเท่านี้เองนะฮะงวดนี้ มีนิดเดียวนะครับผมนะ6ชุดเท่านั้น โอเคเด่นที่วางไว้ให้วันนี้เป็น7กับ8นะงวดนี้นะ7กับ8 7กับ8นะครับผมเป็นเลขเด่น7กับ8นะฮะ 7กับ8นะฮะ7กับ8เป็นเลขเด่นเนาะ7กับ8นะครับผมนะสำหรับรัฐบาลนะครับส่วนเลขเจาะนะที่เจาะมาให้เนี่ยเป็น79นะ72แล้วก็73นะครับผมนะ79 72และ73นะครับผมนะขออภัยในทรงผม ไม่รู้จัดทรงไหนดีนะครับพอดีเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ เดี๋ยวผมทวนให้อีกครั้งนะฮะเป็น79 72และ73นะครับตามนี้เลยนะฮะ84นะครับผมนะ85แล้วก็81นะฮะ84 85และ81นะครับผมสำหรับเจาะ8นะก็6ชุดเท่านั้นนะฮะสำหรับเลขของผมเนาะที่วางไว้ให้นะครับ นะฮะเราจะไปดูนะครับผมถ้ามีเวลาบ้างไงเนี่ยผมทำสูตรให้นะสำหรับ3ตัวแล้วก็2ตัวที่เข้านะครับสูตรที่เข้านะครับ เดี๋ยวทำให้นะครับ โอเคนะฮะจดก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับสูตรไม่ใช่สูตรสิเป็นเลขที่ผมวางไว้ให้ในกลุ่มนะครับ ส่วน3ตัวนะฮะ3ตัวที่วางไว้ให้เนี่ยมี4ชุดนะครับเป็น812นะครับผม818นะครับ573นะครับผม แล้วก็654นะครับผมนะตามนี้เลยนะว่านะ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะสำหรับเลขรัฐบาลนะครับเลขวินนะฮะเลขวินงวดนี้นะผมนะผมคัดมาให้แล้วนะครับเป็น748นะครับ31 74831นะผมนะลองจับไปดูนะฮะท่านใดที่ ชอบเลขวินเนาะเลขวิน5ตัวนะครับลองจับไปดู74831นะครับ <coughs> ตามนี้นะฮะ74831 5ตัวนะครับ ส่วนเลขที่ผมฟันไว้ให้นะครับผมนะรัฐบาลงวดนี้เนี่ยผมฟัน8ไว้ให้นะฟัน8ไว้ให้ ฟัน8ไว้ให้นะครับส่วนเลขเจาะที่ฟันไว้ให้วันนี้ขอฟันไว้4ชุดนะฮะงวดนี้เป็น73นะ84 85แล้วก็81นะครับ73 84 85และ81นะฮะสำหรับเลขฟันนะฮะ4ชุดนะครับผม โอเคนะครับ ส่วน เม็ดเดียวเนี่ยเป็น78เนาะเม็ดเดียวเป็น78 7887นะเม็ดเดียว นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ จดกันทันเนาะจดกันทันเนาะ อะไรนะเขาพูดว่า3ตัว ฟัน3ตัวนะฟัน3ตัวผมฟัน3ตัวให้ด้วยนะครับวันนี้เป็น812นะครับ818นะฮะ แล้วก็573นะฮะตามนี้เลยนะรัฐบาลงบประจำวันที่16นะฮะกันยายน2564อันนี้เป็นเอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับ โอเคนะเรียบร้อยนะครับผมนะตามนี้ เนาะรัฐบาลของเราส่วนออมสินนะครับเดี๋ยวผมลงให้ออมสินเนี่ยวันที่16นะครับที่วางไว้ให้เนี่ยเป็นเด่นเป็น5กับ4 5กับ4นะครับผมนะเป็นเลขเด่นนะ5กับ4นะครับเป็นเลขเด่น5กับ4นะส่วนเลขเจาะที่เจาะไว้ให้เนี่ยเป็น57นะ53แล้วก็56นะครับ57 53และ56นะครับผมนะ ส่วนเจาะ4นะครับ4เนี่ยผมจะไปเจาะให้เป็น48นะครับ49แล้วก็44นะครับผมนะ48 49และ44เนาะไม่มีตัวกันนะครับไม่มีตัวกันเนาะเอาเลขเจาะอย่างเดียวนะครับผมนะ สำหรับออมสินเนาะส่วน3ตัวนะเป็น270นะทุกท่านนะ874นะครับ598นะฮะทุกท่านนะ แล้วก็209นะครับผมนะตามนี้เลยนะฮะออมสินวันนี้ออมสินผมฟันไว้ให้ก็เป็นฟัน5ฟัน5นะครับฟัน5ไว้ให้ส่วนเลขเจาะที่ฟันไว้ให้นะเป็น57นะครับ53แล้วก็48นะครับ57 53และ48นะเม็ดเดียวเป็น5445นะครับเม็ดเดียว โอเคนะครับออมสินวันที่16นะครับผมนะเรียบร้อยนะฮะตามนี้นะครับผมวันนี้ก็ เนาะประมาณนี้ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้กันด้วยนะครับผมนะส่วนเลขลาววันที่13นะเดี๋ยวผมลงให้ วันนี้แหละช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นเดี๋ยวผมลงให้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกดแชร์ไว้กันด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมกันจนจบนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวนะฮะลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีทุกท่านนะครับธูปตาไข่นะเดี๋ยวผมจุดให้พรุ่งนี้นะครับอาจจะเป็นวันนี้คืนนี้เดี๋ยวผมลงให้พรุ่งนี้นะครับผมนะโอเคไปแล้วนะครับนะสวัสดีนะฮะอีกรอบนึง